สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวต่างชาติ ต่อการไปเล่นอาชีพในต่างแดนของนักตบสาวไทยของเรามาฝากกัน กับคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวญี่ปุ่นและก็ชาวอาเซียน หลังจากที่ล่าสุดมีข่าวออกมาอย่างเป็นทางการแล้วว่า นักตบทีมชาติไทยอย่างชัชชุอร โมกศรีจะย้ายไปเล่นกับสโมสรวิคตอรินะฮิเมจิทีมในลีกระดับดิวิชั่น 2 ของญี่ปุ่นในฤดูกาลที่จะมาถึงในปีนี้ ซึ่งจากข่าวที่ออกมานี้ก็ได้สร้างความยินดีให้กับแฟนลูกยางชาวญี่ปุ่นกันอยู่พอสมควร แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ได้สร้างความแปลกใจให้กับแฟนๆชาวอาเซียนอย่างชาวฟิลิปปินส์และก็เวียดนามกันอยู่ไม่น้อย กับการที่ชัชชุอรนั้นเลือกที่จะย้ายจากการเล่นในลีกสูงสุดของตุรกีเมื่อฤดูกาลก่อน มาร่วมทัพกับทีมที่อยู่ในลีกระดับ 2 ในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งตรงนี้แฟนๆชาวต่างชาติเขาได้มีมุมมองต่อดีลนี้ของชัชชุอรกันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นจากพวกเขากันดูครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นของแฟนชาวญี่ปุ่นกันก่อน ที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ถึงข่าวนี้ด้วยความยินดีว่า ชัชชุอร โมกศรีจากประเทศไทย มันเยี่ยมเลยที่จะได้เห็นคุณในลีกญี่ปุ่น ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวด้วยความดีใจและไม่อยากจะเชื่อด้วยว่า เป็นชัชชุอรจริง ๆ หรือ ฉันมีความสุขเพราะว่าเธอเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่โด่งดังในประเทศไทยเลย ในขณะที่แฟนชาวญี่ปุ่นคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวด้วยความพึงพอใจต่อดีลนี้ของทีมฮิเมจิด้วยว่า โอ้ ชัชชุอรหรือ การเสริมผู้เล่นคนสำคัญของทีมชาติไทยเนี่ยถือเป็นเรื่องใหญ่เลยสำหรับโควต้าเอเชีย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมต่อไปว่า โคบายาชิและชัชชุอรจะมาร่วมทีมฮิเมจิ มันจะต้องเป็นฤดูกาลที่สนุกเลย ที่ก็คล้ายคลึงกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มองด้วยว่า การขึ้นทะเบียนผู้เล่นอย่างโคบายาชิและชัชชุอร มันจะเป็นพลังอันล้นหลามสำหรับการต่อสู้ในวีลีก 2 ส่วนชาวญี่ปุ่นคนต่อมานี่ก็ได้มองถึงดีลนี้ว่า มันเป็นเรื่องที่ดีเลย ที่ฮิเมจินั้นสามารถคว้าผู้เล่นที่เก่งแบบนี้มาร่วมทีมได้ ถึงแม้ว่าทีมนั้นจะต้องตกชั้นลงมา เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วยว่า ถึงแม้จะต้องตกชั้น แต่คุณก็สามารถคว้าผู้เล่นที่ดีและก็ผู้จัดการที่ดีมาด้วย มันน่าจะเป็นเพราะว่าบริษัทท้องถิ่นจ่ายเงินให้อย่างมากมายเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมไปถึงศักยภาพของผู้เล่นไทยของเราว่า ชัชชุอรเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เติบโตขึ้นมาอย่างมากเลยในช่วงปีที่ผ่านๆมาในลีกตุรกี และเธอก็ถือเป็นผู้เล่น top class สำหรับโควต้าเอเชียด้วย ในขณะที่คนต่อมาก็ได้กล่าวถึงเธอต่อไปด้วยว่า มันดูเหมือนว่าการเสิร์ฟและก็การรับบอลของชัชชุอรมันได้มีการพัฒนาขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับตอนที่เธออยู่กับ BFU และด้วยการลงเล่นใน V League 2 ฉันจึงคิดว่าเธอจะสามารถทำผลงานได้อย่างดีมาก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงการย้ายไปร่วมทัพฮิเมจิของผู้เล่นไทยของเราในครั้งนี้ด้วยว่า มันน่าทึ่งเลยใช่ไหม ที่ทุกคนจะสามารถเล่นกับชัชชุอรได้ ฉันคิดว่ามันจะต้องเป็นแรงกระตุ้นอย่างแท้จริง ฉันอยากให้คุณเพลิดเพลินไปกับฮิเมจิ ซึ่งจากตรงนี้ก็ได้มีแฟนชาวญี่ปุ่นคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์บอกความรู้สึกถึงการไปร่วมทัพฮิเมจิของสาวไทยของเราด้วยว่า แค่เพียงชัชชุอรลำพัง มันก็คุ้มค่าแล้วที่จะดูแมตช์ของฮิเมจิ ฉันต้องการที่จะไปบางเกมของฮิเมจิ ส่วนในลำดับต่อมานี่จะไปที่คอมเมนต์ของแฟนชาวอาเซียนอย่างชาวเวียดนามกันบ้างครับ ที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ชื่นชมศักยภาพของชัชชุอรที่ทำให้ได้ไปเล่นในต่างแดนนี้ว่า เธอถือเป็นหนึ่งนักกีฬาคุณภาพจากประเทศไทยเลย ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวเสริมถึงความยอดเยี่ยมของชัชชุอรต่อไปอีกด้วยว่า ถ้าคุณต้องการลดพลังการโจมตีของทีมชาติไทยเนี่ยก็ต้องเล่นบอลไปใส่สาวคนนี้เลย แต่ว่าจากตรงนี้แฟนเวียดนามคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถามถึงดีลนี้ของชัชชุอรด้วยความข้องใจว่า แต่ทำไมเธอถึงได้เลือกไปเล่นให้กับทีมในระดับดิวิชั่น 2 เมื่อกลับไปเล่นที่ประเทศญี่ปุ่นล่ะ ไม่เข้าใจเลย ซึ่งในเรื่องนี้คนต่อมาก็ได้มาตอบกลับว่า มันอาจจะเป็นเพราะว่าทีมในลีกระดับ 2 ทีมนี้ต้องการที่จะขึ้นชั้นไปดิวิชั่น 1 พวกเขาจึงได้ยอมจ่ายเงินเดือนสูง ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ได้มาแสดงความเห็นด้วยเกี่ยวกับเหตุผลในเรื่องนี้ว่า นั่นมันถูกต้อง คงเป็นเพราะว่าเงินเดือนนั้นสูงจึงแค่ยอมรับสัญญา ในขณะที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้กล่าวเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไปอีกด้วยว่า มันเป็นเพราะว่าเป็นที่ที่เหมาะสม เงินเดือนสูง เงื่อนไขดี นั่นคือทั้งหมด แต่อย่างไรก็ตาม ก็ได้มีแฟนชาวเวียดนามคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์แสดงความข้องใจในเชิงเปรียบเทียบถึงการต้องเล่นให้กับทีมในดิวิชั่น 2 ของชัชชุอรทั้งที่ผู้เล่นเวียดนามอย่างทานทุย เล่นอยู่กับทีมในดิวิชั่น 1 ของญี่ปุ่นว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เก่งเท่ากับ 4T หรือยังไง ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มองถึงประเด็นนี้ว่า การตีของเธอนั้นดีเท่าๆกันกับ 4T แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีคอมเมนต์ต่อมาที่ได้มองต่างออกไปว่า พูดตรงๆนะว่าชัชชุอรนั้นยังไม่ได้ดีเท่ากับ 4T พิมพิชยาอาจจะมี skill ที่ดีกว่าด้วย แค่โชคดีที่ไทยนั้นมีตัวเซตที่ดีไว้สำหรับชัชชุอรส่วนแฟนเวียดนามคนต่อมานี่ได้มีความรู้สึกต่อการย้ายไปร่วมทัพฮิเมจิของนักตบไทยของเราว่า โอ้ นี่มันแผ่นดินไหว ฮิเมจิจะไม่ขึ้นชั้นได้หรือ ชัชชุอรน่าจะช่วยฮิเมจิให้ยกระดับ น่าจะเป็นแชมป์ของวีลีก 2 ได้ และเป็น top 4 ในวีลีกต่อไป ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มีมุมมองด้วยว่า ชัชชุอรจะค่อยๆแบกทีมของเธอกลับมา หลังจากที่ต้องตกชั้นไปในฤดูกาลก่อนหน้านี้ เช่นเดียวกับคอมเมนต์ต่อมาที่ก็ได้มีความเชื่อมั่นหลังการไปร่วมทัพฮิเมจิของชัชชุอรว่า สโมสรแห่งนี้จะต้องได้รับการเลื่อนชั้น ส่วนหลังจากนี้เนี่ยจะไปปิดท้ายกันที่ความคิดเห็นของแฟนชาวฟิลิปปินส์กันบ้างครับ ที่คนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความประหลาดใจถึงดีลไปฮิเมจิของชัชชุอรในครั้งนี้ว่าทำไมเธอถึงได้ไปเล่นกับทีมฮิเมจิที่อยู่ในดิวิชั่น 2 ล่ะ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความงุนงงต่อต้นสังกัดใหม่ของเธอในครั้งนี้ว่า เอ๊ะ จากซาราเยไปสู่ดิวิชั่น 2 ของญี่ปุ่นอย่างนั้นหรือ ส่วนชาวฟิลิปปินส์คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์กึ่งบ่นต่อดีลนี้ต่อไปอีกด้วยว่า มันช่างเป็นการลดระดับอะไรอย่างนี้ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นด้วยความรู้สึกที่เซอร์ไพรส์ว่า ว้าวผู้เล่นเอเชียระดับเกรด A ไปเล่นในระดับดิวิชั่น 2 ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็จึงได้มาแสดงมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไปว่า ถ้านี่มันเป็นความจริง มันก็อาจจะต้องมีข้อเสนอที่มันใหญ่เลย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มองคล้ายๆกันด้วยว่า เธอควรจะได้ต่อสัญญาในตุรกี ผลงานของเธอฤดูกาลที่แล้วยังคงดี นี่มันอาจจะเป็นเพราะข้อเสนอที่มันใหญ่ ส่วนคนต่อมาก็มองถึงดีลนี้ของฮิเมจิที่เลือกคว้าตัวชัชชุอรว่า พวกเขาใช้ตัวตบที่เป็นคลาส A ของเอเชียเลย ดูเหมือนว่าฮิเมจิวางแผนที่จะกลับคืนสู่ดิวิชั่น 1 อีกครั้ง ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไปอีกว่า นี่มันดูเหมือนว่าภารกิจของมาดามจะเป็นการนำฮิเมจิกลับคืนสู่ดิวิชั่น 1 นะ ฮ่าฮ่าฮ่า ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยการแสดงความคาดหวังในตัวของชัชชุอรต่อไปว่า ฉันหวังว่าเธอกลับมาเล่นและสามารถดึงฮิเมจิกลับสู่ดิวิชั่น 1 ได้ ซึ่งตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเธอด้วยความเชื่อมั่นต่อไปด้วยว่า โมกศรีจะสามารถดึงทีมให้กลับมาสู่ดิวิชั่น 1 ได้ เช่นเดียวกับแฟนชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ที่ก็ได้มองคล้ายๆกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยความเชื่อมั่นด้วยว่า เธอจะสามารถแบกฮิเมจิไปสู่ดิวิชั่น 1ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติทั้งชาวญี่ปุ่นเวียดนามและก็ฟิลิปปินส์ต่อการย้ายไปร่วมทัพฮิเมจิของชัชชุอรโมกศรีในครั้งนี้ที่ผมได้นำมาฝากกันเป็นเกร็ดลูกยางเล็กๆน้อยๆจากต่างแดนกันในคลิปนี้ โดยสำหรับดีลนี้ของชัชชุอรเนี่ยจากที่พอได้ทราบข้อมูลมาเหมือนว่าเจ้าตัวอาจจะไม่ได้ตั้งใจไปเล่นในดิวิชั่น 2 ตั้งแต่แรกนะครับแต่เหมือนกับว่าการย้ายทีมครั้งนี้ได้มีการดีลกันไว้ตั้งแต่สโมสรแห่งนี้ยังไม่ตกชั้นและค่าจ้างก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าที่ลีกตุรกีด้วย ก็มารอเชียร์ชัชชุอรในลีกญี่ปุ่นของเรากันอีกครั้งก็แล้วกันครับถึงแม้จะเป็นการเล่นในดิวิชั่น 2 แต่ผมเชื่อว่าสำหรับลีกญี่ปุ่นแล้วเนี่ยมาตรฐานก็น่าจะยังค่อนข้างสูงเลย แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดผมเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ